ทักทายรอบเย็นกันนะจ๊ะ ทุกคนได้อะไรทาน วันนี้ก็เมนูที่คุ้นเคย นึ่งปลา รู้สึกว่าจะโอเคแล้วนะคะ ขออนุญาตนะ อย่าดราม่านะ วาง รับรองว่าที่ฉันโอเคอยู่ พอได้อยู่ สะอาดอยู่ ปลาก็สุกแล้วล่ะ เอาผักที่เหลือใส่ก็แล้วกัน แจ่วก็ตำไว้ละ ประมาณนี้เลยค่ะ ข้าวเย็น ข้าวก็นึ่งไปแล้ว อุ้ย เขาฉัน แจ่วหนึ่งจาน อ้าว มีเสียงคนมาหน้าบ้าน นึกว่ากิ๊ก ที่แท้คนเดินผ่าน อีโถ เอาจริงๆนะ หิวข้าว ตำแจ่วก็ยังไม่ชิม ชิมสักคำก่อนได้ไหม ก็มันหิวนี่ ตำแจ่วบ่ชิมพี่น้อง นัวปะ นัวคือเก่า <laughs> ไม่หิวเท่าไหร่หรอก หิวมาก จงสุก จงสุกเดี๋ยวนี้ เพราะถ้าไม่สุก ฉันจะให้เธอสุก ได้ดังใจไหม <laughs> สงสัยสิบ่ได้ดังใจ ข้าวก็สุกแล้ว แจ่วก็แล้วแล้ว เหลือแต่ปลาสุกนี่นะ ข้าวกับแจ่วไปก่อนนะ แซ่บเลย บอกกะรู้ว่าหิวข้าว